วันนี้นะครับพี่ดิมจะพามาดูแนวทางการแต่ง HRV ที่สำคัญครับ วันนี้เรามา test โช้คตัวท็อปสุด RS-R Best i ขับดีที่สุด Number one in Japan ปรับนุ่มแข็งได้ถึง 36 ระดับรับประกัน 2 ปีเต็มครับ โหลดมากสุดได้ถึง 6 เซนติเมตรครับ ตอบโจทย์สำหรับคนใช้รถรุ่นนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะต้องการโหลดน้อยหรือโหลดเยอะโช้คตัวนี้สามารถเสกให้คุณได้
Feeling ที่ได้กับโช้ค RS-R เนี่ยก็หนึบนุ่มเก็บรอยต่อดี ลดอาการย้วยมันตอบโจทย์ครอบคลุมจริงโช้ค monotube อย่าง RS-R เนี่ยคือเก็บรอยต่อดี แต่ถ้าเป็นคนที่ขับรถเร็ว ต้องการการขับขี่แบบกระชับสนุกแนะนำปรับในระดับประมาณสัก 20 บวกขึ้นไปนะครับ จะหนึบจิกถนน แต่ว่าถ้าขับในเมืองเนี่ย step ประมาณนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ